หนึ่งวินาทีกล้อง
สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีเข้าการตั้งค่าการอ่านออกเสียงข้อความนะครับ แบบน่าจะมีแค่สามนะครับ หรือว่ามีมากกว่านี้ก็ได้นะครับ ก็คือเราสามารถเข้าไปที่การ เอ่อ อันดับแรกเราก็ต้องอธิบายก่อนว่าคืออะไรนะครับ สำหรับคนที่ไม่รู้นะครับ คนที่รู้แล้วก็รู้แล้วนะครับ การอ่านออกเสียงข้อความก็คือเป็นที่เราจะเปลี่ยนเครื่องมืออ่านออกเสียงในในที่ให้ TalkBack อ่านนะครับ ว่าเราจะให้มันอ่านกับเสียงใครสมมติ ตอนนี้ผมยังใช้เสียง vocalizer แบบนี้ครับ
หยุดการบันทึก
เอ้ย ผมใช้เสียง Google ตอนนี้นะครับ
นก
ขอโทษ ขอโทษ ขออภัยด้วยนะครับ พูดผิดเมื่อกี้ ก็เราอยากให้มันเป็น vocalizer นะครับ แต่ว่าเราต้องไปดาวน์โหลดก่อนนะครับ สมมุติ อ่า วิธีการดาวน์โหลดผมก็จะ จะ ถ้าว่างๆผมก็จะมาสอนนะครับ ก็วันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการเข้าไปที่ ที่เปลี่ยนเครื่องมืออ่านออกเสียงก่อนนะครับ ก็คือเข้ายังไงมีวิธีอะไรบ้างครับ ครับ วิธีที่ผมรู้ก็คือไปในการก็คือแบบมา มัน มันมีพร้อม TalkBack ครับ แล้วก็อีกวิธีหนึ่งก็คือมันอยู่ในภาษานะครับ ภาษาและการใส่ข้อมูลนะครับ แล้วก็อีกวิธีหนึ่งก็ใช้วาดรูปตัว L หรือว่าเข้าเมนู TalkBack ครับ คุณจะใช้ท่าทางสัมผัสอะไรก็ได้ครับ ที่คุณตั้งไว้ ก็คือให้เข้าเมนู TalkBack ครับ แล้วก็กดที่การตั้งค่าการอ่านออกเสียงนั่นแหละครับ ก็คืออีกวิธีหนึ่ง แล้วก็อีกวิธีหนึ่งก็คือค้นหา ค้นหาผมก็ไม่ค่อยได้ ผมไม่ค่อยแนะนำสักเท่าไหร่ เพราะว่ามันมีเยอะไง ก็เมนูเราไปการตั้งค่าเลยนะครับ มันจะง่ายกว่า อ่า อ่า วันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีเข้าการตั้งค่าเปลี่ยนเครื่องมือก่อนนะครับ ว่า อ่า อันดับแรกผมก็จะเข้าไปที่การตั้งค่าก่อนนะครับ
เพลง การตั้งค่า การตั้งค่า
แล้วก็เลื่อนนะครับ จนเจอคำว่าการตั้งค่าเพิ่มเติมนะครับ
การตั้งค่าเพิ่มเติม การตั้งค่าเพิ่มเติมยา
แล้วก็ไปที่การช่วยเหลือพิเศษนะครับ
แสดงราย การช่วยเหลือพิเศษ การ
แล้วก็มันจะมีแถบนะครับ ก็คือเรากดที่แถบการมองเห็นเลยนะครับ
การมองเห็น การมองเห็น อ่านออก
แล้วก็เราก็กดที่
แสดงราย
อ่านออกเสียงข้อความนะครับ
อ่านออกเสียงข้อความ อ่านออกเสียงข้อความ อ่านออก เครื่อง
อ่า ถ้าเราอยากเปลี่ยนเราก็กดเครื่องมือที่ต้องการเลยนะครับ
เครื่องมือที่ต้องการ
อ่า ผมจะเลือก vocalizer นะครับ ที่ผมมีบางตัวเนี่ยก็ใช้ไม่ได้บ้าง ใช้ได้บ้างครับ
สมาร์ทวอทระบบแปลงข้อความเป็นเสียงพูดของ vocalizer
อ่า ติ๊กเลย แล้วก็กดตกลงเลย
โหลด หยุดการตกลง กำลังใช้ระบบแปลงข้อความเป็นเสียงพูดของ vocalizer
อ่า คือเราสามารถเปลี่ยนเครื่องมือได้จากที่ผมสอนเมื่อกี้นะครับ แล้วก็อีกวิธีหนึ่งก็คือกดปุ่มหน้าหลักก่อนนะครับ
หน้าจอ
ไปทีละขั้นนะครับ
ตัวเรียก
ไปที่การตั้งค่าใหม่นะครับการตั้งค่า
การตั้งค่า การตั้งค่า
แล้วก็ไปที่การตั้งค่าเพิ่มเติมนะครับ
การตั้งค่าเพิ่มเติมออก การตั้งค่าเพิ่มเติม
หลังจากนั้นก็ภาษานะครับ
เวลาและวันที่ ภาษาและการป้อนข้อมูล
ภาษาและการป้อนข้อมูลนะ ยังไม่เปลี่ยนเมนูนี้เลยนานแล้ว แล้วก็กดเข้าไปเลยนะครับ
ภาษาและการป้อน
แล้วก็เลื่อนนิดนึงครับเลื่อนเลื่อนให้สุดเลย
แสดงรายการโปรแกรมตรวจตัวสะกด บริการป้อนอ่านออกเสียงข้อความ
แล้วก็มันจะมีเมนูเหมือนกับที่เมื่อกี้เลย อ่านออกเสียงข้อความกดเลยนะครับ
อ่านออกเสียงข้อความ
อ่า แล้วก็เราก็สามารถไปเปลี่ยนเครื่องมืออีกนะครับ
อ่านออกเสียงเครื่อง
ก็คือมันเหมือนเดิมในเนี้ย มันสามารถเปลี่ยนเครื่องมือแล้วก็การตั้งค่าของเครื่องมืออ่านออกเสียง แล้วก็เลือกภาษา
การภา
แล้วก็อัตราความเร็วช้านะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็ความสูงต่ำของเสียงเล่นรีเซ็ตนะครับ อ่า อ่าแล้วก็เข้าเมนูนี้ก็ไม่ต้องไปเปลี่ยนเนาะ
หน้าจอ
เพราะว่าก็กดที่เครื่องมือแล้วก็เปลี่ยนได้เลยนะครับ ถ้าคุณมีมากกว่าหนึ่งนะครับ ถ้าไม่มีแล้วก็ไปดาวน์โหลดเพิ่มหรือว่าไปซื้อเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ตัวเรียกใช้
แล้วก็อีกวิธีหนึ่งก็คือเข้าเมนู Talkback นะครับ คือผมใช้ปัดลงและขวานะครับ ไม่ต้องยกออกนะครับ ก็คือปัดลงแล้วก็เลี้ยวขวาเลย
เมนู TalkBack
มันจะอ่านว่าเมนู Talkback ครับ ก็คือเมนู Talkback ของเขานั่นแหละ ก็กดที่การตั้งค่าการอ่านออกเสียงข้อความเนาะ
การตั้งค่าการอ่านออกเสียงข้อความ
อ่าเราก็กดเลย
การตั้งค่าการอ่านออกเสียงข้อความ อ่านออกเสียงข้อความ
อ่า มันก็จะเข้าเมนูนี้อีกแล้วครับ ก็คือสามวิธีที่ผมบอกมาเนี้ย ก็คือมันจะเข้าเมนูเดียวกันเลย มันมีหลาย หลายวิธีในการเข้านะครับ ก็คือทางที่เข้าง่ายที่สุดก็คือทำเมนู Talkback นี่แหละครับ ก็แค่วาดรูปเลือด เอ่อ ปัดลงแล้วก็ขวา หรือว่าใช้ท่าทางสัมผัสของคุณเพื่อเข้า เข้าเมนู Talkback ก็สามารถใช้แบบนี้ได้เลยครับ อืม ก็คือแบบเวลาเราจะเปลี่ยนเครื่องมืออ่านออกเสียงอะ
หน้า
เราก็สามารถปัดลงแล้วก็ขวาได้เลยนะครับ มันจะง่ายกว่ากับที่ไปที่การตั้งค่า การตั้งค่าเพิ่มเติมภาษา หรือว่าการช่วยเหลือพิเศษมันจะยากกว่านะครับ มันจะมีหลายขั้นตอน แล้วก็จะเข้าไปตั้งค่าลึกหน่อยนะครับ ถ้าวาดรูปตัว Talkback เนี่ยครับ มันจะง่ายกว่าแล้วก็กดติ๊กเข้าไปเลยนะครับ วันนี้ก็ฝากกดติดตามช่อง YouTube Nurdin ma ด้วยนะครับ วันนี้ผมก็
ตัวเรียกใช้การตั้งค่า
ไม่มีอะไรแล้วละครับ วันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ